ครับก็สำหรับ อี พี ที่สองนะครับ ที่จะพูดถึงธุรกิจเครือข่ายครับที่เราจะ ละเว้นการกระทำแบบที่ผมได้พูดไว้ครับในในใน อี พี แรกนะครับ ทีนี้จะมาดูว่ามันจะดีไหมล่ะครับถ้าสมมติว่าเรา ทำธุรกิจเครือข่าย แต่ว่าคนก็ยังชอบเราเหมือนเดิม นะครับไม่ใช่ว่าคนไม่อยากเจอไม่อยาก คุยด้วยเพราะว่ากลัวเดี๋ยวจะเอ่ยปากชวน ซื้อชวนทำอะไรแบบนี้นะครับมันก็ มันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ที่ ต้องมาพิจารณากันนะครับ จะดีไหมถ้าเขารู้สมมติว่าเราทำธุรกิจ A นะครับธุรกิจ A เนี่ย เขารู้ว่าเราทำนะครับ แล้ว เมื่อเขานึกถึงสินค้าของ A นะครับเขานึกถึงเรา แล้วก็ เข้ามาแล้วก็โทรมา A เขาว่าเออทำอยู่ไหม ส่วนตัวเนี้ย ต้องการตัวนี้ต้องการตัวนี้อะไรแบบนั้นเนี่ย คือยี่ห้อเราคือ A จริงนะครับแต่เราสามารถที่จะให้เขาเนี่ยมองเราในแง่บวกได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องคิดว่า จะต้องมาชวนมา ทำหรือมาซื้ออะไรด้วยความเกรงใจอะไรแบบนั้นนะครับ ผมเองก็เคยผ่านธุรกิจ หลายหลายตัวนะครับ ในสมัยแรกๆก็ ยังไม่เคยมีนะครับยังไม่เคยมีใครที่ไม่อยากคุยด้วยหรือว่าไม่อยากที่จะ ไม่อยากจะเจอไม่อยากจะคบอะไรแบบนั้นนะครับเพราะว่า สิ่งสำคัญอันแรกเลยที่เราคิดว่าเป็นคุณสมบัติ ของคนที่ทำธุรกิจนี้เนี่ย มันก็อยู่ที่พื้นฐานของของตัวเขาด้วยนะครับในการที่เขาอยู่ในสังคมอยู่ในกลุ่มเพื่อนๆอยู่ใน กลุ่มญาติพี่น้องกลุ่มอะไรต่างๆนะครับ เราเป็นคนอย่างไรนะครับมันก็จะมีผล โดยตรงกับ กับความคิดของเขาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อดีข้อหนึ่งที่ ผมเห็นมา ในหลายๆปีก็คือว่า คนที่เข้ามาในธุรกิจนี้แล้วตั้งใจทำจริงๆนะครับแล้วก็ทำตาม รูปแบบจริงๆนะครับเขาก็จะพยายามทำตัวที่ดีขึ้นนะครับเป็นคนที่ดีขึ้น ในแง่ของ ของการใช้ชีวิตทั่วไปนะครับเพราะธุรกิจก็สอนให้เขาเนี่ย เข้ามาแล้วก็ ปรับปรุงตัวเองโดยอัตโนมัติโดยธรรมชาติเลยนะครับก็ อันนี้มันต้องต้องต้องเข้ามาสัมผัสในในกลุ่มธุรกิจนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในในมุมมองของธุรกิจเครือข่ายหลายคนอาจจะมอง ไม่ดีนะครับแต่ ในมุมมองของ คนที่เข้ามาแล้วและอยู่ในบริษัทที่ดีนะครับสังคมมันดีมากนะครับช่วยเหลือกันแล้วก็ ให้เกียรติกันในทุกๆด้านเลยนะครับ ทีนี้มาดูว่า ใน เรื่องราวของการทำนะครับสิ่งที่เราไม่ควรจะทำเลยเนี่ยคืออะไรบ้างครับ เราเคยเห็นผมก็จะรวบรวมเอาเอา เหตุผลต่างๆคนที่ไม่ชอบทำธุรกิจมา แล้วก็มาเล่าให้ฟังในในบางเรื่องนะครับ คือ คนที่เข้าใจธุรกิจเนี่ย เขาก็จะพยายามที่จะ แสดงตัวตนนะครับให้ให้คนเห็นว่าธุรกิจนี้ดีนะครับแต่ไม่ใช่มาจากการ พูดหรือการเล่านะครับมาจากการกระทำมากกว่านะครับ คนบอกว่านะครับการทำธุรกิจนี้มันต้องเป็นคนที่ขายเก่งครับไปรบกวนคนอื่นหรือเปล่านะครับคนไม่ชอบพูดไม่ชอบขายเกรงใจอะไรต่างๆนี่นะครับ มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นของใหม่ของเรานะครับที่เรา เข้ามานะครับ เข้าใจว่าเอาเปรียบนะครับเพราะว่าราคาสินค้านี่ถูกบวกขึ้นไป จากราคาปกติเพื่อจะเอาไปจ่าย คนในเครือข่าย อันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งที่ ที่คนส่วนใหญ่ก็คิดนะครับ เป็นลูกโซ่นะครับชวนคนมาทำต่อๆกันแล้วให้มีสมาชิกเยอะๆนะครับยิ่งมีสมาชิกเยอะเรายิ่งรวย นะครับ บริษัทหลอกลวงไม่โปร่งใสนะครับเป็นมันนี่เกมนะครับ โอเคนะครับสามข้อที่ผมพูดถึงเนี่ยมันมันก็จะเป็นเหตุผลของคนที่ไม่เข้าใจธุรกิจอันนี้ ก็เป็นเรื่องที่ เราอธิบายยากนะครับเพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วนะครับคนต้องเข้าใจธุรกิจก่อนว่าเงิน ว่าที่มานะครับของรายได้นะครับโครงสร้างของธุรกิจนะครับมันตัดคนกลางออกแล้วสินค้าเนี่ย มีราคาขึ้นมาโดยที่ไม่ได้ผ่าน การโฆษณานะครับใช้คนกลางคือพวกของนักธุรกิจเนี่ยเป็นคนเข้ามาทำเนี่ย ก็ได้ส่วนแบ่งนั้นไปนะครับ สิ่งที่เราไม่ควรทำก็คือการที่เราพูดถึงธุรกิจตลอดเวลาจนคนอื่นเนี่ยมองว่าเป็นลัทธินะครับทุกลมหายใจเป็นธุรกิจ จริงๆแล้วเราคิดในเราคิดตลอดเวลาได้นะครับการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวอะไรก็ตามนะครับ เราต้องมุ่งมั่นถูกไหมครับเราต้องมุ่งมั่นอยู่ในในวงจรของธุรกิจความคิดเราต้องคิดตลอดเวลาว่าเราจะ ทำยังไงให้ธุรกิจเราเติบโตนะครับอันนี้เป็นหัวใจของ ผู้ประกอบการอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรนะครับเพียงแต่ว่าการแสดงออกมานะครับให้กับคนภายนอกเนี่ยนะครับ เราต้องให้มันพอดีนะครับ ไม่ไม่งั้นเขาก็จะมองว่าเป็นลัทธินะครับ ต้องเกรงใจซื้อไหมนะครับในในส่วนหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าคนไทย ไม่ว่าเป็นเรื่องอะไรก็ตามก็เกรงใจนะครับแต่ว่าการเกรงใจนั้นมันก็อยู่ในพื้นฐานของสิ่งที่ ที่ดีด้วยสินค้านั้นดีถูกต้องไหมนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเกรงใจก็ได้นะถ้ามีคนให้เราซื้ออะไร แต่ถ้าเกรงใจก็ไม่ผิดอะไรนะครับเพราะว่ามันก็เป็นนิสัยของคนไทยอยู่แล้วนะครับเราไม่บังคับซื้อนะครับเราไม่ได้เอาสิ่งที่ไม่ดีมาให้นะครับ ข้อต่างๆเหล่านี้เนี่ยมัน มันคงไม่ได้เฉพาะธุรกิจขายตรงหรอกครับเรื่องเรื่องราวต่างๆนี่นะครับมันก็เป็นเรื่องความเกรงใจเรื่องของ นิสัยธรรมชาติของคนอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ มันอยู่ที่มุมมองมากกว่านะครับ การที่เราพูดเหยียดธุรกิจอื่นหรืองานคนอื่นอันนี้ต้องระวังเป็นอย่างมากเลยเพราะว่า หลายๆครั้งเรา เข้าใจธุรกิจนะครับจากการที่เราไปเรียนรู้มานะครับเขาก็เปรียบเทียบให้ฟังว่าธุรกิจนี้ดีอย่างไรนะครับงานประจำเป็นอย่างไร ธุรกิจส่วนตัวต้องทำยังไงมีปัญหาอะไรบ้างนะครับเราเข้าใจได้นะครับแต่เราจะไม่เอามาเปรียบเทียบหรือพูด ให้คนอื่นรู้สึกว่าไม่ดีในงานของเขาอันนี้เป็นเรื่องที่ ที่ผิดมากๆนะครับ เพราะว่ามุมมองของคนไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็เขาก็ทำธุรกิจเขามา ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ แล้วก็ไม่เคยมาดูธุรกิจเครือข่ายเขาจะไม่ทราบเรื่องราวครับว่า สิ่งต่างๆของเครือข่ายเป็นยังไงเราไม่สามารถที่จะพูดแบบนั้นได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งที่อยู่ในในใน ที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ว่าพื้นฐานของของเราเองก็มีส่วนนะครับถ้าตัวเราเราเป็นคนอย่างไรเราเดิมเรานิสัยเราเป็นคนที่ดูถูกคนอื่นหรือเปล่านะครับ มันก็ ถ้าเราไม่ใช่คนแบบนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับในการทำธุรกิจนะครับ คนสำเร็จมีน้อยนะครับยากมากกว่าที่เราจะไปถึง อันนี้ก็จะเป็นมุมมองที่คนทั่วไปคิดนะครับเพราะว่า เราต้องมองสเกลของธุรกิจด้วยว่าเราต้องการทำธุรกิจเครือข่ายในสเกลขนาดไหนนะครับ ถ้าเราต้องการทำสเกลที่ใหญ่นะครับมี passive มีธุรกิจขนาด สิบล้านยี่สิบล้านอะไรแบบนั้นเนี่ย ถ้าเราเทียบกับธุรกิจอื่นๆทั่วไปนะครับ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ย ก็ต้องฝ่าฟันมามากมายเช่นเดียวกันนะครับ เปอร์เซ็นต์ของธุรกิจทุกธุรกิจอาจจะไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับสำหรับคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนั้นๆนะครับ เครือข่ายก็เช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าการทำเครือข่ายนั้น มันยากคนละแบบ แต่ที่แน่ๆคือ ลงแรงมากกว่าลงเงินทุนแน่นอนนะครับอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ เราเห็นได้ชัดเพราะฉะนั้นถ้าคนที่เขา ทำธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยเขาจะเข้าใจข้อนี้นะครับว่า ความสำเร็จของธุรกิจของเขาเนี่ย มันไม่ใช่ทุกคนและมันก็เป็นส่วนน้อยมากๆนะครับ ลองดูธุรกิจกาแฟก็ได้นะครับ มันก็เปิดได้นะครับขายได้มีเงินเข้าร้านมีกำไรมีขาดทุนแต่ถ้าจะให้สำเร็จแล้วก็มีชื่อมีมีชื่อเสียงแล้วก็มีรายได้มากมายคนซื้อกัน ติด top ห้า top สิบ มันก็คือ เป็นความสำเร็จที่ยากเช่นเดียวกันนะครับ รวมทั้งใช้เงินทุนสูงด้วยนะครับ อยู่ต้นๆแล้วรวยหรือมีผู้ที่สนิทสนมกับผู้ก่อตั้งนะครับหรืออะไรต่างๆนี่จะรวยจะได้ผลประโยชน์มากกว่าอันนี้ก็ มาอยู่ที่บริษัทด้วยนะครับเพราะว่าถ้าบริษัทที่เปิดมาแล้วต้องการที่จะ ทำให้คน อยู่ต้นรวยก็เป็นไปได้เขาก็จะปิดหนีไปนะครับแต่ถ้าถ้าบริษัทที่มีคุณธรรมบริษัทที่ดีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วแผนการตลาดที่เขาออกมาเนี่ย เขาก็จะออกมาให้สามารถที่จะ ใครทำใครได้เอาง่ายๆคือ ผลงานนะครับ เยอะเราถึงจะได้ถึงแม้จะอยู่ ต้นๆหรือคนแรกๆก็ไม่ได้มีส่วนนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละแผนไปนะครับ ล้มละลายขาดทุนมีของเต็มบ้านนะครับหรือไม่ก็ไปกู้มาทำ อันนี้ก็เป็นไปได้ครับถ้าคนที่ทำแบบผิดวิธีและไม่เข้าใจนะครับ เราบังเอิญไปเจอคนเหล่านั้นเราก็เข้าใจว่าธุรกิจต้องเป็นแบบนั้นนะครับ ถ้าเราต้องการความสำเร็จด้วยการใช้เงินนะครับเราก็จะคิด ที่จะลงทุนเพื่อสร้างความสำเร็จครับ สร้างภาพต่างๆแล้วก็ใช้เงินเป็นเป็นตัวลงทุนอันนี้เนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ ผิดอยู่แล้วนะครับซึ่ง คนที่ทำจริงๆแล้วเขาก็จะไม่ทำแบบนั้นนะครับ อย่างที่บอกครับคือว่า ถ้าเราทำธุรกิจโดยธรรมชาตินะครับ ด้วยด้วยด้วยความถูกต้องเนี่ยนะครับ ระบบของมัน มีทั้งเรื่องของการสต็อกให้เราอยู่แล้วนะครับการ สั่งซื้อสินค้าต่างๆมันก็เป็นระบบ dropship นะครับคือเราไม่จำเป็นต้องเอาของไว้ที่เรานะครับทุกอย่างมันมีระบบรองรับทั้งระบบบัญชีระบบคิดคอมมิชชั่นนะครับ ก็คือเป็นเหมือนกับแพ็กเกจสำเร็จรูปนะครับเหมือนเราเอามาม่าไปต้มนะครับ เพราะเนี่ยถ้าคนที่ทำแบบนายทุนนะครับมันก็จะเหมาะกับการทำธุรกิจอื่นๆมากกว่านะครับก็จะไม่เหมาะกับธุรกิจแบบประเภทนี้นะครับ โชว์รวยรถบ้านท่องเที่ยวนะครับลงเฟซโฆษณาหลอกลวงทำว่าตัวตัวรวยต่างๆอันนี้ก็ปรากฏให้เห็นเช่นเดียวกันนะครับ มันก็จะเป็นการ ทำที่ผิดวิธีนะครับในแง่ของการที่ เอารายได้มา มาโชว์นะครับหรือเอา ทรัพย์สินต่างๆที่ได้มา ซึ่งมันพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นจริงตามนั้นหรือเปล่าครับถึงแม้จะเป็นจริงตามนั้นก็ ไม่ควรแนะนำไม่แนะนำให้ทำแบบนั้นนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับ ก็ สองสามข้อที่ผ่านมามันก็จะเหมือนเหมือนกับที่ผมบอกครับว่าพื้นฐานของของคนคนนั้นนะครับ โดยพื้นฐานแล้วเป็นคนอย่างไรนะครับมันก็จะออกออกมาในในรูปแบบคล้ายๆกับที่เขาปฏิบัติอยู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่แปลกอะไรที่จะมีลักษณะแบบนี้ เกิดขึ้นในเครือข่าย MLM เพราะว่ามันก็เป็น เป็นธุรกิจเปิดนะครับใครก็ได้ที่เข้ามาทำนะครับ คนสำเร็จเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีคนติดตามเยอะๆนะครับ แล้วถึงจะได้เปรียบนะครับ ก็มีส่วนจริงอยู่บ้างครับ เพราะว่าถ้าคนติดตามเยอะนะครับ ก็ทำให้คนเนี่ย สามารถที่จะสื่อให้ข้อมูลเขาได้เร็ว แล้ว ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับความเข้าใจของแต่ละคนเช่นเหมือนกันนะครับ ถ้าคนที่มีชื่อเสียงมีคนติดตามเยอะทำแบบถูกต้องมันก็โอเค ถ้าทำแบบ เหมือนที่ผมเล่ามาที่ผ่านมาเนี่ย จะติดตามตามเยอะแค่ไหนเนี่ยก็ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร แถมยังมีผลเสียกับธุรกิจเขาเองด้วย หรือหรือสิ่งที่เขาทำที่ผ่านมาด้วยนะครับ การทำแบบนี้เนี่ย มันก็ทำให้ ชื่อเสียงเขาเสียหายไปด้วยเหมือนกัน แต่ถ้าเราไม่มีคนติดตามไม่มีชื่อเสียง สิ่งที่ทำคือการสร้างเครือข่ายเราก็ต้องสร้างผู้ติดตามอยู่แล้วนะครับ สร้างแบรนด์ของตัวเองนะครับ ให้ตัวเราเป็นแบรนด์ที่ดีนะครับ แล้วก็ สร้างจาก กลุ่มของเราเองก่อนนะครับ แล้วก็สร้าง คนติดตามเรามันก็จะเยอะขึ้นจากการที่เราทำทำอย่างถูกต้องนั่นเองนะครับ ขายฝันเล่าแต่เรื่องดีๆให้ความหวัง ข้อนี้ผม จะพูดยาวนิดนึงเพราะว่า อย่างที่บอกในคลิปที่ผ่านมาคือสถานะของเรา <coughs> การที่เราเข้าไปฟังเราตั้งใจที่จะทำธุรกิจ <coughs> เราไปเรียนรู้ <coughs> เราเข้าไป ฟังเราค่อยเราเข้าใจ โรดแมปของเราเราเข้าใจเป้าหมายของเราว่าเป้าหมายของเราคืออะไรนะครับ เราออกไปข้างนอกเรา ยังไม่ได้เขายังไม่ได้ทราบไม่ได้รู้เรื่องราวต่างๆเขายังไม่คิดถึงเป้าหมายเขาเลยนะครับการที่เราไปพูดความฝันของเราเป้าหมายของเราเนี่ย มันก็เป็นจุดที่ทำให้เขาอาจจะมองได้ว่าเฮ้ยเราขายฝันหรือเปล่า ให้ความหวังหรือเปล่า เอาเอาตรงๆก็คือว่า ในธุรกิจอะไรก็ตามถ้าเรามีเป้าหมายเรามีความหวังเรามีฝันมันไม่ถูกนะครับ เพียงแต่ว่า เวลาที่เราไปคุยเรื่องกาลเทศะหรือความเข้าใจอย่างที่เล่าในคลิปที่แล้วเนี่ยสำคัญมากนะครับ คุณจะต้องรู้ความต้องการของเขาก่อนนะครับ สิ่งที่เขาเป็นสิ่งที่เขามี เราเราก็ต้องเข้าใจเขาโดยที่ไม่ได้ไป ดูหมิ่นเหยียดหยามงานของเขาหรือสิ่งที่เขาทำว่ามัน ไม่สามารถสร้างฝันได้หรือไม่สามารถสร้างรายได้ต่างๆได้ซึ่งมันไม่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การเล่าถึงความฝันเล่าถึงความหวังเล่าถึงเป้าหมายต่างๆครับ มันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับถ้าเราทำอย่างอย่างมีกาลเทศะนะครับเราทำอย่างถูกวิธี ใครทำอะไรก็ตามต้องมีเป้าหมายอยู่แล้วนะครับ การที่เรามาพูดเรามาเล่าให้เขาฟัง มันก็เป็นการสร้าง ความสำเร็จให้กับเขาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถที่จะเข้าใจ และก็สื่อความหมายได้ดีเนี่ย เรื่องการขายฝันต่างๆมันจะกลายเป็น เรามาช่วยเขาสร้าง ความสำเร็จ เพราะว่าธุรกิจเครือข่ายนะครับ ความสำเร็จของของเราจะได้มา ก็ต่อเมื่อเราสร้างให้คนอื่นมีความสำเร็จก่อนนะครับหรือสำเร็จไปด้วยกัน นะครับมันไม่ใช่ธุรกิจที่ เราเข้าไปเราไปยืนอยู่บนยอดและคนอื่น กดคนอื่นเอาไว้หรืออะไรแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการ ที่พูดว่า พูดแต่เรื่องดีๆเรื่องขายฝันมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องเพราะว่าเราจะพูดแต่เรื่องไม่ดีทำไม เราต้องพูดแต่เรื่องที่มันดี เรื่องที่มีประโยชน์เพียงแต่การสื่อความหมายนะครับในจังหวะเวลาที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าการตลาด เครือข่ายมันก็คือการตลาดแบบหนึ่งนะครับ เราต้องรู้จัก โปรดักต์ของเรารู้จักสิ่งที่เราจะขายสิ่งที่เราทำ แล้วก็รู้จักลูกค้ารู้จักคนที่เราจะไปติดต่อพูดคุย คนเหล่านั้นก็จะเป็นคนที่ ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องจากเรานะครับ แล้วก็หาความแตกต่างนะครับทำในสิ่งที่เราอยากทำสิ่งที่เราชอบเราไม่เคยเราไม่ชอบอะไรในธุรกิจนี้เราก็ไม่ทำสิ่งนั้น กับกับคนเหล่านั้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรูปแบบของการทำธุรกิจมันก็ต้องพัฒนาไปตามยุคสมัยนะครับ ในระบบออนไลน์นะสื่อต่างๆหรือการใช้ออนไลน์ก็จะมีส่วนช่วยในการที่จะ ค้นหาผู้ที่ความต้องการตรงกันนะครับซึ่งผมก็จะ เอาระบบครับ ที่มีอยู่ในปัจจุบันที่เป็นระบบเดิมครับแล้วก็ใช้เรื่องราวของ รูปแบบออนไลน์นะครับ โซเชียลต่างๆนะครับพัฒนาเข้ามาเสริมแล้วก็ช่วยให้การทำงานมันทันยุคทันสมัยไม่ใช่แบบเก่าๆเดิมๆเพราะนั้นเนี่ยโลกทุกวันนี้มันก็แข่งขันกันนะครับแล้วเทคโนโลยีมันก็มีส่วนช่วยให้ มีความแตกต่างนะครับเกิดความแตกต่างของของธุรกิจได้และสร้างความสำเร็จได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ผมจะกล่าว ในใน อี พี นี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ